สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวย
ท้าลองท้ารว ย
อยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมชาวลิตโลหิตจันทร์ชาวครับ
และน้องเจนนี่เกสรราชรองเมืองค่ะ
อืมถ้าพูดถึงฤดูกาลแล้วเจนนี่ชอบฤดูไหนมากที่สุดจ๊ะ
เขาชอบหน้าหนาว
หน้าหนาวก็ต้องหน้านี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหน้าหนาวเนี้ยแบบได้ผิงไฟโอ้ยแต่งตัวสวยด้วยเพราะว่าหน้าหนาวเราสามารถใส่หมวกได้ใส่เสื้อแขนยาวใส่ผ้าพันคอเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย
อื มแต่งตัวยังไงแต่งตัวยังไง อืม เดินสยามสแควร์ก็ได้แต่งตัวเต็มได้
ถูกต้อง ใช่
แต่แต่งตัวเต็มอย่างนั้นเนี่ยบางคนรู้เปล่าไม่ยอมอาบน้ำนะหน้าหนาวเนี่ย
อ้าว ก็คือไม่ชอบหน้าหนาวอย่างเดียวเวลาอาบน้ำเนี่ยนะคะ คือมันมันมันเย็นๆเยือกมันไม่รู้สึกแบบอยากอาบน้ำอ่ะ
เป็นกับเขาด้วยหรือเปล่า
เป็นสิ
แล้วต้องทำยังไง
ก็ต้มน้ำอาบไง
<laughs> อันนั้นก็จะยากไป
อ้าว ก็ตั้งใส่แก๊สแล้วก็ต้มลงมาเทแล้วก็เทน้ำใส่
อันนั้นยากไปมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นฮะใช่ครับ
หรอ วันนี้มีของมาฝากน้องเหรอคะ
ถูกต้องฮะ
อะไรคะ
เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นครับผม
โอ้โห พูดถึงเครื่องทำอุ่นรู้จักนะ แต่ไม่รู้จะเลือกยี่ห้ออะไร
เยอะไหม
โอ้เยอะมากเป็นล้านล้านร้อยยี่ห้อเลย
แต่วันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราสกรีนเราสแกนมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นของดีคุ้มค่าแน่นอน
ค่ะ อือหืออยากรู้สิ
ถูกต้องและอีกอย่างนึงนะครับ brand ambassador สวยมากจะเป็นคนไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ